สวัสดีครับ ผมกริชชัย พรมเกตุ รหัสนิสิต 66011211025 นะครับ วันนี้จะมาโชว์วิธีการใช้คำสั่ง Linux พื้นฐานนะครับ อย่างแรกนะครับ เราเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับคำสั่งแรกครับ id นะครับ เพื่อเช็คว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็คำสั่งต่อไปนะครับ uname นะครับ เป็นคำสั่งเพื่อเช็ค user นะครับ ว่าเรา user อะไรนะครับ pwd นะครับ เป็นคำสั่งเช็คว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ เราอยู่ที่ root นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง แสดงไฟล์นะครับ แสดงไฟล์ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำสั่ง l นักขีดขีด ls นักขีด l นะครับ จะเป็นคำสั่งแสดงข้อมูลไฟล์นะครับ แต่ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ต่อเราก็จะมาใช้คำสั่งนี้เพื่อที่จะให้ละเอียดขึ้นนะครับ เว้นวรรคขีด la นะครับ ls เว้นวรรคขีด la มันก็แสดงข้อมูลในไฟล์มากขึ้นนะครับ ต่อไปเราเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ pwd นะครับ แล้วก็ ls นะครับ เราจะใช้คำสั่งสร้าง directory นะครับ คือ mkdir นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ ชื่อ directory ที่เราจะสร้างครับ aaa นะครับ ผมเป็นตั้งเป็น aaa ต่อไปก็นะครับ ls นะครับ เพื่อดูเราก็ได้มาแล้วนะครับ aaa เราจะเข้ายัง directory ที่เราสร้างไงนะครับ แล้วก็ cd เว้นวรรค aaa นะครับ เราก็เข้ามายัง directory ที่เราสร้างแล้วนะครับ ถ้าอยากถอยหลังไปยัง root ที่เรามาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ cd เว้นวรรคจุดจุดสองจุดนะครับ แล้วก็กลับไปยังที่เรามาแล้วนะครับ แล้วก็ pwd เพื่อดูนะครับว่าเรากลับไปแล้วหรือยัง แล้วก็กลับไปแล้วนะครับ ไปยัง root แล้วครับ ถ้าเราอยากออกไปหน้าสุดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง cd เว้นวรรค backslash นะครับ แล้วก็ไปหน้าสุดนะครับ ถ้าเราเกิดอยากกลับมายัง directory ที่เราสร้างนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง cd root backslash ตามด้วยชื่อ directory ที่เราสร้างไปนะครับ aaa นะครับ แล้วก็กลับไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งสร้างไฟล์นะครับคำสั่ง touch นะครับ touch นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราจะสร้างครับ เป็น i.text นะครับ แล้วก็ ls นะครับ เพื่อดูแล้วก็ได้ i.text มาแล้วนะครับ aaa i.text ต่อไปเป็นคำสั่งเพิ่มข้อความในไฟล์นะครับ echo นะครับ เป็นคำสั่งเพิ่มข้อความในไฟล์ hello ตามด้วย hello นะครับ มากกว่า แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ i.txt นะครับปุ๊บแล้วก็ใช้คำสั่ง cat นะครับ เพื่อดูที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ cat cat ตามด้วยชื่อไฟล์เว้นวรรคตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ได้ขึ้นมา hello แล้วนะครับ ถ้าเราเพิ่มไปในบรรทัดที่ 2 เราเพิ่มยังไงนะครับ แล้วก็ echo เว้นวรรค world นะครับ เว้นวรรคมากกว่า 2 อันนะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมนะครับ cat i.txt นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ hello world ครับ ต่อไปเราก็จะแก้ไขข้อความในไฟล์ที่เราสร้างนะครับ ก็ใช้คำสั่ง nano ครับ nano ครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ .txt นะครับเราสามารถแก้ไขข้อความในไฟล์ได้เลยนะครับ hello world ถ้าเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ Ctrl O นะครับ Enter แล้วก็ถ้าเราอยากออกจากหน้านี้แล้วก็ exit เลยนะครับ Ctrl X นะครับ เพื่อออกครับต่อไปนะครับเราใช้คำสั่งเราเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ เราจะใช้คำสั่ง vi นะครับ เพื่อแก้ไขข้อความในไฟล์ครับ i.txt นะครับ vi แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับแล้วกด i เพื่อแก้ไขข้อความนะครับ hello hello แล้วก็แก้ไขได้เลยนะครับ แล้วใส่อะไรก็ได้นะครับ good morning นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ esc นะครับ กด esc ถ้าเราแก้ไขเสร็จแล้ว แล้วก็ จุด 2 จุดนะครับ จุดไข่ปลา 2 จุดนะครับ แล้วก็ W Q นะครับ เพื่อออกจากหน้านี้เลยนะครับ มันก็จะออกจากหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ cat นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ txt เพื่อดูนะครับว่าเราแก้ไขสำเร็จไหม แล้วก็แก้ไขสำเร็จแล้วนะครับ เราอยาก copy ไฟล์นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง cp i.txt แล้วก็ชื่อไฟล์ใหม่ครับ i i 2 2อ๋อโทษทีนะครับ i 2.txt นะครับ แล้ว enter นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง cat นะครับ เพื่อดูไฟล์ใหม่ที่เราก๊อปมามันได้หรือยังครับ i 2.txt นะครับปุ๊บเราก็ได้แล้วนะครับ hello good morning world 6601121025 มาแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ใช้คำสั่งเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ mv นะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ i 2.txt แล้วก็ชื่อไฟล์ใหม่นะครับ i 3.txt นะครับปุ๊บเสร็จแล้วแล้วก็ ls นะครับ เพื่อดูมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราเปลี่ยนชื่อ i 2เป็น i 3นะครับ มันก็ขึ้นมาเป็น i 3แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ลบไฟล์ครับ rm นะครับ rm แล้วก็ชื่อไฟล์ครับ i 3.txt นะครับ แล้วก็ ls นะครับ เพื่อดู แล้วก็เหลือแค่ i.txt แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเคลียร์หน้าจอนะครับ ย้ายไฟล์นะครับ mv i เอ๊ะไม่ใช่นะครับ mvi ถูกแล้วครับ txt เป็นวรรคครับ backslash root ครับ แล้วก็ cd เป็นวรรคจุดจุดถอยหลังเพื่อไปดูนะครับ ls นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะลบ directory นะครับ rmdir นะครับ ตามด้วยชื่อ directory นะครับ directory ผมก็ AAA นะครับ แล้วก็ ls นะครับเพื่อดูแล้วมันก็หายไปแล้วนะครับ ต่อไปถ้าเราอยากค้นหา ชื่อไฟล์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว i นะครับ แล้วก็ ls เว้นวรรคทับ backslash นะครับ r root backslash i ดอกจันนะครับ ก็ enter เลยนะครับ แล้วก็จะมี i.text ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็เช็ค IP นะครับ ifconfig นะครับ นี่นะครับ เราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ปิงนะครับ ปิง แล้วเขาถามว่าปิงเราจะปิงอะไรนะครับ แล้วก็ พิมพ์ ปิงเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ปิง www.google นะครับ .co เราจะปิง จะปิงเข้าไปใน Google นะครับ ก็ Enter ไปเลยครับ ข้อมูล Google ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากออกจากอันนี้แล้วก็ Ctrl C นะครับ เพื่อออกเพื่อหยุดนะครับ ต่อไปเราจะเช็คว่า เราจะไปเช็ค ว่าผ่านมากี่เราเตอร์แล้วนะครับ เราใช้คำสั่ง traceroute นะครับ แล้วก็ www.google.com นะครับ Enter เลยนะครับ ถ้าเราอยากออกจากหน้านี้แล้วก็ Ctrl C เหมือนเดิมนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ